ดีพี่น้อง ท่านผู้เบิ่งท่านผู้ชมเนาะมาพบกับช่องสาวนางเก่า มางานสู่ขอ งานหมั้นน้องสาวพี่น้อง ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นกำลังเว้ากัน เพิ่น กำลังตกลงกันเนาะว่า ตามฮีตของประเพณีของเฮานี่แหละเนาะพี่น้อง
โอ้ยไปใส่กระหัวมาอีก
นี่เพิ่นกำลังกะเกียมข้าวปุ้นให้แขกพี่น้อง อันนี้ เขาแม่กับสาวมัดพี่น้องแม่น้องพาใจ สบายดีแม่
สบายดีแม่
สบายดีพี่น้องสมองสบอนเด้อนี่เด้อ
เจ้าจัดข้าวปุ้นมาให้แขกบ่บัดนี้
แม่นแค่กระปุ้นหับแขกก่อน
ใช้หมอนะเขาพูดไปแล้ว
ยัง
มันก็ เริ่มสารวนแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ หลายคนนะ เพิ่นตั้งน้ำข้าวปุ้นพี่น้อง
นั่งแอะแอะ จะไปใส่จานนะลูก
ตักอีหมอที่สองพี่น้อง
แอะ
กาตักแม่อยู่ในกินให้แขก ให้ยายให้แขกให้พี่ให้น้องเนาะพี่น้อง ย่อผ้าขาวแขก คน
ใส่ช่องถุงช่องถุงลูก ใส่หมองละช่องถุง
เพิ่นตัก ให้กิน อันนี้นะต้มเป็ดพี่น้อง
เป็ดตัวนี้นะ
แล้วก็นี่นะ
ดาดหมู
ดาดหมู นี่นะแกงหมูพี่น้องแกงกระดูกหมู อันนี้นะ ลาบเป็ดพี่น้องลาบเป็ด แล้วก็ ลาบหมู
ยางไม่
พละแผนกตักลาบพี่น้อง ลาบมีสองอย่าง แม่นลาบอันนี้ลาบเป็ดบ่
อันนั้นลาบหมู
อันนั้นลาบหมูพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อแซ่บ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 
หมดจอมากินน้ำกันพี่น้องแซ่บๆ เพิ่นตักแจ่วตัก ลาบตักแกงพี่น้องหลายอย่างหลายแนว
ถั่วและดาดนี่
สวยกันคนละไม้คนละมือ
โตได้บ่พอเฮ้ย
นี่บ่เลือก
เฮ้อ
ทางนี้ใส่กระโตกบ่มีใส่
ใส่กระโตกใส่กระโตกเอา
ตักแกงกระดูกพี่น้อง
เอาไปดูแลลูก ตักเอา
เพิ่นกำลังถ่ายบันทึกกันพี่น้อง
มาเองเลย แล้วแหละเงินมาแสนหา
เงินแสน
แล้วแล้วบอก
ก็จะขวดลงตาเพิ่นกินข้าวกินน้ำเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ข้อเข่าผูกแขนพี่น้อง
สบาย แค่แล้วพี่น้องไอ้บัด
มีแต่ผู้ให้ยืนซื่อๆบ่ให้ร่ำให้รวยซื่อ
ปรารถนาสิ่งใดให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาก็เพิ่นอยู่หั่นแล้ว อยากมีก็ปรารถนาเอา
เขาบ่แจ้งคือเฮาบ่บอกแจ้ง
ไปหยังก็ห่วย ไปเขาไปผูกคอต่อแขน
ต่อบริผูกต่อได้ผูกแขนแล้วพ่อ
ผูกแขนผูกแขน ผูกแขนระยา
จับเบอร์ในที่เออ
เอาใจเออเป็นจิตเก่าเอาใจใหม่นะเป็นแม่
เป็นล้านได้บัตรไหน เป็นทหารมาเป็นทหารมาบอกผู้ เรียกเรียกเรียกอะไร แปดแสนหรอก ยืนหักกันแต่งกันเลยให้บัตร
นี่นะไผ่ผูกแขนไผ่บ่ได้นะ นี่นี่นี่ไผ่ผูกแขนนะไผ่บ่ได้
มาในความอบอุ่น
เออ บ่มีนี่คือลูกบ่ว่า ทางนี้ ไม่ว่า
อันนั้นสองคนมันผูกอะไรเดียว
บ่มีนี่รวม
เออ
เดียวแล้วแค่พอ
เจ้าบ่าวเนาะพี่น้อง ผูกแขนนะ ผูกแขนหมั้น ขอหมั้น
เป็นผังแล้วก็เป็นผาพ่อ
มีแต่ผู้สาวพี่น้องมาผูกแขน
กัปตันใหม่ เสือดำอยู่พี่น้อง อวบอ้วนคือหมูนี่มันจังแซ่บ แบบสามสั้นสามสั้นนะนะ
เกียง นะเกียง นะเท้า
อันนี้เอาแต่เอาตัวเดียว โอ้ยเอาหลายผัวแล้วนะ เอาบ่ได้นะเฮ้ย เจ้าบ่าวบ่ได้นะว่าซะ
เจ้าบ่าวเพิ่นบ่ยอม
ไปเป็นแล้วบัด ปลาน้อยยังบ่ได้ปลูกเลย บ่ต้องปลูกหรอกนะ ให้เจ้าหางเจ้ามี เจ้าร่ำเจ้ารวยขอให้เป็นฝั่งเป็นฟ้าฝั่งลูกกุ้งขึ้น รอบหน้ารอบหน้าเป็นเจ้า
แล้วแล้วเนาะพี่น้องวันนี้พิธีผูกแขนกัน เดี๋ยวนี้เพิ่นก็กำลัง ทยอยกันเมือเนาะ คนก็เริ่ม บางแล้วเนาะ เหลือน้อย